ก่อนจะไปอังคณาดูเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับประเทศไทยกันสักหนึ่งเรื่องก่อนนะครับนั่นก็คือคำเตือนของสถานทูตจีนเกี่ยวกับทัวร์จีนที่มีไกด์เถื่อนแล้วก็หลอกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเพื่อจะกินค่าหัวคิวในการพาไปร้านช้อปปิ้งต่างๆนะครับ กรณีไกด์จีนเถื่อนบังคับนักท่องเที่ยวซื้อของกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับและล่าสุดสถานทูตจีนประจำประเทศไทยก็ได้ออกแถลงการด่วนเตือนพลเมืองของตนเองว่าอย่าไปหลงเชื่อไปซื้อทัวร์ราคาถูกเกินจริงแนะนำให้เลือกบริษัททัวร์คุณภาพและดูว่ามีใบอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่พร้อมประสานทางการไทยให้เอาผิดผู้เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุดนะครับ จากกรณีนายหลี่ไห่ซึ่งเป็นคนจีนสวมบัตรไกด์ไทยทำหน้าที่ไกด์ทัวร์เถื่อนโดนตำรวจไทยรวบตัวแล้วเบื้องต้นความผิดคือกักขังหน่วงเหนี่ยวมีโทษจำคุกและปรับเป็นเงินเยอะแน่นอนนะครับรวมทั้งตำรวจก็รวบตัวคนไทยได้สองคนซึ่งมีชื่อเป็นกรรมการบริษัททัวร์ไทยที่รับจัดทัวร์ครั้งนี้ด้วย ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสิบแปด ก็เคยโดนตำรวจไทยรวบเหตุไปข่มขู่นักท่องเที่ยวตอนนั้นคือรถทัวร์พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ร้านขายหมอนยางพาราซึ่งจีนเนี่ยฮิตมากนะครับ เสร็จแล้วก็ข่มขู่นักท่องเที่ยวว่าต้องซื้อนะไม่งั้นไม่พากลับโรงแรมนะเว้ย ล่าสุด เพจสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ออกประกาศเตือนนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วครับ ออกประกาศเตือนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางมายังประเทศไทยให้ระมัดระวังการเลือกซื้อทัวร์ราคาถูกเกินจริงหลังเกิดเหตุไกด์เถื่อนบังคับนักท่องเที่ยวซื้อสินค้าตามร้านค้าต่างๆหวังค่าคอมมิชชั่นเหตุการณ์ดังกล่าวก็ถูกเผยแพร่ผ่านวิดีโอออนไลน์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยสถานทูตจีนประจำประเทศไทยระบุว่าให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งและได้ประสานงานไปยังตำรวจท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีหลังจากที่วิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ จากการตรวจสอบของฝ่ายไทยพบว่ามัคคุเทศก์ที่ปรากฏในวิดีโอนั้นเป็นชาวจีนครับไม่มีใบอนุญาตประกอบอาชีพมัคคุเทศก์ในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีพฤติกรรมกดดันให้นักท่องเที่ยวซื้อสินค้าเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นขณะนี้ทางการไทยเริ่มกระบวนการสอบสวนบริษัททัวร์ที่เกี่ยวข้องและกำลังดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดแล้วนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกสถานทูตจีนจึงขอแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวชาวจีนทุกท่านให้พิจารณาอย่างรอบคอบในการเลือกบริษัทนำเที่ยวโดยมีข้อแนะนำดังต่อไปนี้ อย่าหลงเชื่อทัวร์ราคาถูกเกินจริง ควรเลือกบริษัททัวร์ที่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่น่าเชื่อถือและมีชื่อเสียง ให้เลือกทัวร์คุณภาพในราคาที่เหมาะสม ตรวจสอบรายละเอียดโปรแกรมทัวร์และควรทำสัญญาการจ้างงานอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นหลักฐาน ให้ตระหนักถึงข้อกฎหมายตามกฎหมายไทย อาชีพมัคคุเทศก์เป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเท่านั้น ชาวต่างชาติไม่สามารถประกอบอาชีพนี้ได้ ทั้งนี้หากนักท่องเที่ยวประสบปัญหาหรือเกิดข้อพิพาทใดๆระหว่างการเดินทาง ขอให้ใช้ดุลพินิจอย่างรอบคอบ พยายามเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องไว้ และติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทันทีที่สายด่วนตำรวจท่องเที่ยวไทย หนึ่งหนึ่งห้าห้า หรือสายด่วนคุ้มครองของทางกงสุลสถานทูต ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เอาข่าวนี้มาเล่าทำไม เอาข่าวนี้มาเล่าเพื่อจะกระตุ้นรัฐบาลของเราเอง ว่าเป็นเวลาปีกว่าๆแล้วนะครับ ที่เราสูญเสียความเชื่อมั่นจากกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน หลังจากมีเหตุว่าชาวจีนถูกลักพาตัวถูกเอาไปบังคับทรมานทำงานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพญาตองซู ในชเวโกโก ในอะไรต่อมีอะไรของปีก่อนโน้นเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนหายวับเลยนะครับ กลัวประเทศไทย จำได้ไหม ว่านายกแพทองธารต้องใช้ เอ ไอ พูดเป็นภาษาจีนว่ามาตะกะมาตะกะนะครับ แต่ก็ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นใดๆให้เกิดขึ้น จนถึงปัจจุบันนักท่องเที่ยวจีนเริ่มทยอยมากันบ้างแล้ว อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้กลายเป็นไฟลามทุ่ง แล้วสกัดกั้นการเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนอีก เรียนท่านนายกอนุทินด้วยความห่วงใย ว่าท่านควรจะกำชับไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้ตระหนักในเรื่องนี้ ตัวนายกเอง ตัวรองนายกที่กำกับกระทรวงนี้ ตัวรัฐมนตรีที่กำกับกระทรวงนี้ ต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวจีนครับ จะทำในประเทศหรือจะเปิดเกมรุกไปสร้างความมั่นใจในประเทศจีน ในการรับประกันเรื่องใดๆก็ได้ เอาให้มันชัดเจน เราจะได้ไม่สูญเสียโอกาสที่จะมีรายได้เข้าประเทศในเรื่องการท่องเที่ยวครับ ส่วนในประเทศเองก็ต้องกวดขันการทำมาหากินที่เลวร้าย ชั่วร้าย บัดซบแบบนี้ นี่คือการทำลายประเทศครับ บริษัทใดก็ตามในประเทศไทยที่รู้เห็นเป็นใจให้เกิดการทำทัวร์แบบนี้ขึ้น คุณคือคนหนักแผ่นดิน คือคุณ คุณคือคนที่ทำลายประเทศชาติของเรา ตำรวจเอ่ยทางการเอ่ยจัดการมันให้สิ้นซากครับ มันคือผู้ทำลายโอกาสของประเทศชาติทำลายชื่อเสียงทำลายความน่าเชื่อถือในการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย จัดการมันซะ นี่คือวัตถุประสงค์ของการเอาข่าวนี้มานำเสนอนะครับ